เวลาเราเห็นต้นไม้ที่เราปลูกได้เติบโต งอกงาม มันก็ออกดอก ออกใบ คนปลูกก็ย่อมจะเริ่ม มีกำลังใจรู้สึกดี แล้วก็ดีใจที่ต้นไม้ของเราได้เติบโตแล้วก็งอกงามแม่ถามว่าเรามีกุหลาบหินไหม เยอะแยะไปหมดจนไม่รู้จะบอกว่าต้นไหนละแม่ <laughs> จะเอาแบบไหน ไปไวๆนะก็จะเห็นต้นนี้ ไม่ได้นับเลยว่าใบครบยี่สิบเอ็ดใบหรือเปล่า แต่รู้ว่าออกช่อใหม่ตลอดเวลาเลย อาบน้ำไปทำงานดีกว่า เพลิดเพลินกับลูกๆพอละ ข้างบนนี้ป้องกันแดดป้องกันเงาให้คนอื่นจนเหี่ยวแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่รดน้ำนะ แต่มันคงจะสู้ไม่ไหวอะ แดดแรงมาก เราต้องหาเพื่อนมาให้ช่วยกัน อดทนนะลูกนะ วันนี้เราถ่ายวิดีโอหรือยัง จำไม่ได้ เรามารับของพัสดุ แล้วเราก็เลยถ่ายวิดีโอของรับของ แต่ว่าเรากดลืมกดกล้องแต่ลืมกดถ่ายวิดีโอซื้อบือชิปุอืมของเราเราสั่งของจนเราลืมไปว่าเงินเดือนมันออกครั้งเดียวต่อเดือนนะเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคลินิกเสริมความงามค่ะ ของเราตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวดูต่อไป อ๋อ บอกเลยว่าตลอดเลยนะ คนจะสวยเนี่ยนะ ช่วยไม่ได้จริงๆ เจ็บมากจ้า เจ็บปวดเหลือเกิน ยี่สิบเมษาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แปดเมษานี้ไปทำฟันก่อน คนจะสวยนี่ต้องเจ็บตัวตลอดเลย ไม่ว่าจะฉีดนู่นยิงนี่เลเซอร์ดัดฟัน อ๋อ ฉันเจ็บไปหมดเลยเธอ เฮ้ย อาหารเย็นมีแล้ว เป็น สลัดวากาเมะ อาหารเช้าอาหารค่ำเดี๋ยวไปเดินดูเล่นๆก่อน อย่าไปเดินเยอะนะ เดี๋ยวเสียได้ตังค์ <laughs> เสียตังค์เยอะอีก เดินเล่นๆเฉยๆขอเดินเล่นก่อน ลองดูซื้อเดินเล่นน่ะจะได้อะไร ก็ได้ตังค์เสียตังค์เท่าไหร่ด้วย อ้าย เจ็บแต่ก็อดทน จะขายนู่นขายนี่ฉันอีกแล้วให้ฉันหลงกลด้วยตัวฉันเองแบบนี้ อย่ามาขายอะไรฉันอีก ครั้งนี้ไอ้ก็เสียตังค์ไปแล้วเดินได้อะไร ครั้งนี้ฉันจะต้องได้อะไร แค่นี้นะ ไปเดินก่อน เรียบร้อยแล้วทุกธุรกรรม ต่อไปมาเรื่องหาอาหารกินกำลังดูซูชิ ว่าจะกินดีไหมธุรกรรมทองเสร็จแล้วทุกรู้แล้วกันมาเสร็จมาละ หรือว่าจะไป คาเรเมื่อกี้ผ่านมามอกล่องทองมา แอบ แคปชั่นไปบอกเธอนิดหน่อย นะ ก็เราน่ารักอะเราก็เลยต้องบอกเธอ <laughs> กินอะไรดีวะ เจ็บ <laughs> การเลเซอร์เป็นอะไรที่เจ็บ เพราะว่ามันเป็นเลเซอร์ครั้งแรกหรือเปล่า ครั้งต่อไปอาจจะดีขึ้น ไม่อยากเดินเข้าไปในท็อปเลยอะกลัวเสียตังค์เยอะ เดินนิดหน่อยก็ได้ เดินครึ่งเดียว อย่าไปเดินเยอะ เดินหลายที่แล้วมันจะเสียตังค์เยอะ แอบเดินแบบดูของสด กับผลไม้นิดหน่อยแล้วกัน ถึงบ้านแล้ว รดน้ำต้นไม้แล้ว ทำทุกอย่างแล้ว ถวายพระแล้ว เอาผลไม้เท่าที่ได้ให้พระ ตอนนี้ช่วงเวลาเพิ่มพลังให้กับมนุษย์กินข้าวค่ะ กินอาหารไม่ใช่ข้าว สลัดวากาเมะกับไข่ต้ม แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปอาบน้ำท่า แล้วก็ทำอะไรอีกก็ค่อยว่ากัน บ้านก็ เออ ข้างบนค่อยไปกวาดมีผม ข้างล่างนี่ไม่ค่อยมีอะไรอะ เดี๋ยวซื้อที่ตักผงใหม่ดีกว่า ที่ตักผงข้างล่างอะมันแอ่น ไม่ค่อยเข้า มันแบบพื้นมันไม่ติดอะ ต้องซื้อแบบที่มันเป็นมีแผ่นยาง วันนี้เอา กุนเชียงไปแบ่งเธอชิมด้วย เจอเธอพอดีตอนออก ก็เลยได้แวะยิ้มให้กันนิดนึง แน่ อุ๊ย ไข่แดงแล้วยอด เสียใจ เอากลับมาคืนก่อน พอพอพอแค่นี้แหละ กินก่อน